ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องเบิ่งนะครับ ทุเรียน จะเข้าสามปีแล้วครับ หลังจากผ่านวิกฤตนะครับ เกี่ยวกับ ใบหยิกใบงอ ในช่วง หนาว มกรา กุมภา นะครับ เพราะว่าปีนี้ อากาศหนาวจัดนะครับ เฮ็ดให้ต้นทุเรียนหรือว่าใบทุเรียนหยิกงอ นะครับใบหลุดใบร่วงตอนนี้กำลังปรับสภาพครับพี่น้องครับ ผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะครับ อันนี้พฤษภาจะเข้าสามปี นะครับ ถือว่าผ่านนะครับสำหรับ ปีที่แล้วหรือว่าปีนี้นะครับ ผ่านโรคผ่านภัยผ่าน ความเย็นความใบหลุดใบร่วง ติดเสียติดหยังผ่านพ้นไป นะครับ เพราะว่าทุเรียนนี่นะครับ ถือ หนาวจัดกับบ่ได้ครับพี่น้องตอนแรกบ่มีใบเลยพี่น้องเมื่อแอ่งแสงเลยใบ นะครับตอนนี้ ปรับสภาพขึ้นมาสู่ ภาวะปกติแล้วนะครับ เพราะว่าใบ เกิดใหม่นะครับใบเกิดใหม่ ลำต้น สูงโด่งเลยครับตอนนี้ เพราะว่าเพิ่นติดเสีย ความเย็นความหนาว ใบร่วงยอดแห้งนะครับ ยอดแห้ง ปีนี้รู้สึกว่าจะหนาวผิดปกติ และก็หมอกก็เป็นพิษนะครับ เฮ็ดให้ต้นไม้ทุเรียน ว่า หลุดร่วงไปแทบทุกสวนนะครับพี่น้องครับ ผมก็ตกอกตกใจนะครับ รอดบ่รอดน้อผมว่านะครับในที่สุดก็รอด นะครับ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ครับช่วงที่มันหลุดร่วง อ่าบ่ว่าที่เป็นปุ๋ยน้ำก็บ่กล้าฉีด นะครับ บ่กล้าฉีด อ่า มีช่วง มันกำลังใบกำลังจะแตกออกมา ปรับสภาพ ผมก็เลยทดลองนะครับ เอายา ยาระงับเชื้อรายาโบราณของเราคือ ยาโคลิดอนนะครับฝาสีแดง นะครับตัดสินใจเอามาฉีดนะครับ ฆ่าเชื้อ นะครับ ในที่สุดก็ ลงโตนะครับได้ ได้ผลนะครับได้ผล อ่า นะพี่น้องใบกำลังแตกออกมาอีกครับ อ่า หลังจากบ่มีใบ นะครับ สามปีนะครับสามปี ทุเรียนสามปีเนี่ย หมอนทองนี่เป็น สายพันธุ์ที่ บ่ค่อยแข็งแรงกับ โรคภัยนะครับ บางส่วนนี่ ดอกเต็ม หลุดร่วงหมดนะครับปีที่แล้วหลุดร่วงหมด นะครับหลุดร่วงหมด ขนาดเป็นหมาก เป็นลูกท่อ ท่อกำปั้นนะครับท่อกำปั้นยังยัง ยังบ่อยู่ ต่อต้านความเย็นบ่ได้นะครับ น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดายปีนี้ทุเรียน จะบ่ค่อยได้ผลปานใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะบ่ค่อยได้ผลปานใดเพราะว่า ทุเรียน หลุดร่วงอยู่จังหวัดบึงกาฬ นะครับอยู่จังหวัดบึงกาฬนี่ ท้องฟ้าอากาศปีนี้ เย็น เย็นตลอด นะครับเย็นหมอกกะ เป็นพิษ นะครับหมอกก็เป็นพิษเฮ็ดให้ ผลไม้ บ่สามารถที่จะจับได้นะครับ ทุเรียนนี่นะครับพี่น้อง ท้องฟ้าพี่น้องเบิ่งนะครับ ตอนนี้ยังยังเป็น ครึมๆสลืมสลืออยู่ฝนก็ตกหนาวกับ หนาวผิดปกตินะครับ เฮ็ดให้ทุเรียนนี่ ปรับสภาพบ่ได้นะครับช่วงนี้กำลังปรับสภาพได้เนี่ยมันมี มันมีอ่าความร้อนมานิดๆนะครับ คันบ่ายๆมากก็อยากหนาวนะครับช่วง เช้าๆนี่ก็อากาศเย็นยามมื้อเช้านะครับ นี่คือทุเรียนหมอนทองครับพี่น้องครับ มุงทองฟ้าพี่น้อง ท้องท้องฟ้ากับ บ่อยากปลอดโปร่งนะครับบ่อยากปลอดโปร่ง แม้กระทั่งไอ้ มะละกอนี่ก็ คือกันนะครับ นี่พี่น้องอันนี้ก็บ่มีดอก นะครับนี่ บ่จับเลยครับผมนี่ ทองดีนี่ นะครับทองดีก็บ่จับพี่น้องนี่ ปกติ ลูกจะเต็มนะครับ บ่มีดอกเลย นะครับ ปรับสภาพคันปรับสภาพได้ก็ฟื้นตัว ก็ใช้ได้นะครับหมอนทอง ตอนแรกใบรุดหมดพี่น้องใบรุดหมด เอาโคลิดอนมาฉีด คืน ตามภาวะปกตินะครับ ต้นนี้กำลังปรับสภาพครับพี่น้อง เนี่ยมันใบมันแห้ง ยอดแห้งผม ตัดออกเลยครับผมเนี่ยเนี่ย มันกำลังแตกออก ว่าพี่น้องเราทุกท่านนะครับ มันจะคิดจะปลูกทุเรียน ต้องศึกษาให้ดีนะครับต้องศึกษาให้ดี ศึกษาให้ดี นี่ครับแตกยอดออกกำลัง อ่าแง่งกำลังพอเบิ่งแล้วตอนนี้ นะครับ นี่คือหมอนทอง ผ่านวิกฤตไปได้ครับผมผ่านวิกฤตไปแล้วนะครับ พร้อมที่จะเจริญเติบโตแล้วบัดนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีปัญหาครับผมมีปัญหา แต่เคลียร์แล้วเรียบร้อย เคลียร์เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็แตกออกมาแล้วเนี่ย นะครับ อันนี้ก็มีผลกระทบคือกัน แต่ว่าก็ ปรับสภาพได้กำลังแตก ใบแตกกิ่งครับ อากาศเป็นพิษ หมอกเป็นพิษนะครับ นี่คือหมอนทองครับพี่น้องครับ